กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดียามเช้าพี่น้อง โอ้ยตีงจนบ่ได้พี่น้องมื้อเช้านี่บ่ได้ไปหาเห็ดนำเขา เขาเสร็จหายังลุกบ่ได้อิหยัง มีดพี่ช่างแบบนี้ เขาเสร็จหาตีงคิงบ่ได้พี่น้องปวดไปเบิดเลย เขาเสร็จหาไปอีกแถวหน้าอัน ใกล้ๆเด่นนายายเงิง วานกลับมาก็หาโมงกว่า เข้าไปอีกแต่ว่าบ่ได้พี่น้อง อยู่นายายเงิงอยากเบิดแล้วเฮ็ดอยากเน่าแล้วพี่น้องตอนนี้ก็ฝนตกลงมาเนี่ย เข้าไปกันยายเงิงสะซุย แมงเทนพองเทนน้องแคท เบาไข่เนาะไปเช้านี่ เฮานำบ่ได้ไปพี่น้องบ่ไหวแฮง กำลังสิย่างละทงไปหาเจ๊ดำซ้ำหน้าละบ่ <laughs> ว่าได้สิดำมาแปดมื้ออีหลีนี่ มาหากับพามัวแต่กันแต่ไปล่าเฮ็ดเนี่ยแหละพี่น้องคันไปบ่ทันก็เน่าเบิดแล้วนี่เน่านะเริ่มเน่าแล้ว หน้ากับปลาเจดำดำ นี่มาซ้ำแล้วซั่น ซ้ำวานเจตวนก็แล้วแล้ว เจตวนก็ซ้ำวานนี่ตอนแปดโมงว่าซั่น แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยพี่น้องเข้าไปหับชม ช่องเจสายช่องพอดีแท็กครับเป็นกำลังใจให้แน่ โอ้ย ฝนมาแล้วพี่น้องมื้อนี้ที่เท่าใดแหละเขาสามบ่ ย่างละถงมาหาเจดำพี่น้อง โอ้ยแท็กก็ไปซับหน่อไม้นะก็มาให้เฮาต้มไว้ฮะ จักต้มไว้พี่น้อง มันบ่แกงกับผัดเท่านั้น มันก็เลี้ยงงัวอยู่แถวเดินฮะ ปะบ่ได้พี่น้องเอ้ยงัวก็ได้ ยังพัวไปเมียอยู่เมียอยู่พัวไป ค้างไว้เบิ่นหาคันสิไปทั้งสองก็ให้ลูกสาวเบิ่งละข้าว ไก่ ไก่เอ้ย ตื่นแล้วบ่ ฝนมาท่านผู้ชม บักดาอันนี้ก็ปู้บ้านนี่พอจับไว้ครับไปรอบสองอะ ไปไกลเนาะ หาหกสิบกิโลสัมวะ ซาซุยแห่งมาเจ็ดสิบกิโล <laughs> โหดอะไรเนาะพี่น้องเอ้ย ห้าม ใส่ให้เบิ่งแน่น่ะเฮ็ดละโงกใหญ่นะสู
แต่ยังว่าว่าว่าคนกินอยู่สามมื้อ
อันเฮ็ดละโงกสร้างนะเฮ้ย
กินข้าว ก่อนเด้อพี่น้อง
เขาว่าเฮ็ดละโงกสร้างนะเฮ้ย
อ่ะข้าวปาดถ้วยนี่ดอกหนึ่งนะ
เออ
กินละเบื่อ มันยังเงื่อนไหวเอาลงไปป้าไปอยู่ลี
กันนั่นแหละแล้วมาจะมาเบิ่งเจดำนี่ยังเป็นคนอยู่
เอาลงไปป้าไปอยู่ลีเด้อเฮ้ยกันยังวะเต้เต้สีส้มดอกกันยังวะ
เออ <coughs> น่ะจ้ะ
ตีนมันนะตีนมันน่ะ
จ้าของไปเฮ้ย ยังเก็บเอานะ
ใหญ่กว่าอันนี้
แล้วแล้วซุปป่นกิน
อืม
กูก็มาคืนกูก็ป่นให้ละโงก
ซ้ำอันนี้ละตีนมันน่ะ
เนี่ยได้ดอกหนึ่งเช้าแล้ว
ใส่ตัวไปเศร้านี่นะ ใส่
บอกบักคือบอกป้านะครับ
มันลุ่มแล้ว
เน่สู้คือได้ซะเฮ้ยพาอิดเข้าแมงเทนคือบ่ได้
บอกว่าน้ำได้
ป้า เกือบเต็มตา
ถ้ามัน ถ้ามันมันบานจะดอกง่ายก็จะได้ละงู
แต่คือบอกไป
โอ้ยกูตีงขี้จนบ่ได้ดำเลย เออลูกมากกันอย่างเย็กเพวเย็กเพวลงมาแต่เฮือน
เฮ้ยแม่ยังเงื่อนชวนไปอีกแล้ว
โอ้ย คันขวมต้นก็บ่ไหวจองคันไปนะหม่องเฮาได้เฮ็ดละโงกนะพ่ออยู่
เอออันระบาเทียนชวนไปในหันแล้วมองเราได้ทำอีทกับมองเขาได้
อืม เพราะว่ายังมันยังเป็นไข่อยู่
อืม
ไปหาเฮละโงกพาสิไปไว
เนาะเฮ้ยเออบาทนี่นะ
โอ้ย
คันขวมต้นกูบ่ไปจองเอ้ย คันต้นนี้กูพอไว้น้ำอยู่
ไม่ใหญ่เงื้องแล้วบ่เห็นยอม
ตัวหม่องเฮาเห็นศาลพระภูมินะเที่ยวนั่นนะ อีหยังก็
มันยัง มันยังเงื่อนไปนั่นกันแล้วมื้อเช้า
เราคือไหวนะสูแล้วบางอย่างจะจุโจจุโจ
มันไปสิไป
มันอยู่หลุมบ่เฮ็ดกระโงกนะ
อืมนั่นนะ
อืมอืมอ่า พี่น้องพี่น้อง
ถ้ามัน
ดอกเฮ็ดละโงกพี่น้องนี่นะนี่นะนี่
สูงของแมวคำกับดอกง่ายที่กัน
นี่นี่นี่ป้า หนึ่งสู้หนึ่งอัดนะไว้บ่ ทันตู้เต็มก็ลงไปใส่ตู้แช่ไว้
ไว้หนึ่งอัดและหนึ่งกินนี่นะ
หนึ่งอัดนี่นะอัดอยู่ในถ้วยนี่นะ
โผดโผนะสู
มึงบ่ได้กินหยังเพราะแต่หาเฮ็ดนี่ก็มีแต่เฮ็ด
<laughs> กูก็จำปนและปนเฮ็ดละโงกกันแหละว่าไหนก็
หูช้า
ว่าในเฮ็ดละโงกกูได้หมู่หนึ่งแล้วกูก็ป่นเบิดเมื่อคืนนี่นะ
ไข่มันน่ะบ่ได้ให้แม่ป่นจักไข่แม่
อืมแล้วขายขายแล้วหมูข้าว
สิมาเบิ่งหน้าเจดำพี่น้องว่ายังมีชีวิตอยู่บ่กินเลยเฮ็ดละโงกสร้างนะ
โอ้ยมันยังเงื่งละแหงหาลงไปปลาไว้อยู่หลี่แล้วสิซ้อมแล้วว่ะ
อืม เบื่อได้เบื่ออย่ากิน เฮ้ยมึงซ้ำแล้วหน้านะเฮ้ยกูสิมาซ้ำหน้าให้
เจ้าตัวแห่งโทรมาแต่เมื่อวานนี่สิมาดำหน้าให้
กูจนจะตายเก้าโมงจะน่ะคือกินข้าวเช้าว่าเนี่ย
ได้อย่างว่าแล้วซู คำว่าได้น่ะก็บ่ได้กินเฮ็ดอะไรนี่เริ่มเน่าแล้วได้เฮ็ดก็ได้
เบิดแล้ว แล้วนาลงนุกอ่ะ
น่ะ หักอัน
มื้อนี้นะคนแห่งกะลายไหม
อืม หักสู้ยังได้เฮ็ดละโงกเนาะเฮ้ยน่ะเฮ็ด
แหล่เดือน
เฮ็ดละโงกขาว
ขวัญมวย
อันไปหาน่ะ
อืม
ปัง
มันน่ะบ่อีก
เบิ่งแหน่มันให้นับนะมันน่ะ
บ้านมันที่สว่างนะ
เจน่าแดงอีก
หมอดวงที่สว่างครับนายน้อง
อีหยังก็โล
ไปบ่
เล่นอยู่ผู้
เรา
เออ
เดียว
เห็นบ่
อืม
อืม
เจ้าดวงอากาศแล้วเขาป่าเพื่อภาษามันบอกมี
มันบ่มีเฮ้ยมันบ่มี
จะไปกันในนี่บ่
อือ
มันมันบอกมีใบตอง
อีกอย่างเขาก็จูดป่าอีกบาดนี่
อืม
ใส่หน้าตัวมันเปื่อยนะ
อืม
จักเพื่อจัก
<coughs> ปะเฮ้ยลงไปหาหน่อไม้เฮ้ย
อืม
หน่อไม้น่ะลายคักแท้นั่นนี่
ที่เขาบ้าน
อืม
เขาไปยังไปหาทางบ่ ยามประวันประกาศ
อืม
เราไปหาจอมือเฮือนจ้ะ
ลงมากวนให้ได้ด้วยหนาเฮือนนะ
อืมบ่ได้กวดเฮือนกวดซ่านเมื่อข้าวเดียวแล้วก็สิมา
อยู่
เอ้า คันฝนบ่ตก มีอย่างเงี้ยนะถ้ามีผู้แก่เอาหาเราสิไป
เฮาสิไปหาเห็ด หัวขะยอง
อืม ถ้าว่าคันบ่อยากไปฮอดพุ่นก็ไปดอนนั่นนี่เด้อหมองเราสิพาแวะทำอิฐน่ะ
ใช่ป่ะ
ออกไปแต่น้องซิโน่นี่เด้
เออเออนี่นะแถวเรือนพระบันดำนี่นะ
อืมบ่เลยไปนั่น สิขึ้นหมองทำอิฐหันเด้ออกไปจากน้องซิโน่วิทย์สิขึ้นชีวิไลสิขึ้นหัวม่วง
อ๋อ
หลายแล้ววันนี้หันน่ะ
อืมเออใช่ลูกเออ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 จบจบจบหิวจบมาให้เบิ่ง อืมหามคือบ่ปนลูกอืมหิวจบมาให้เบิ่ง ถูหญ้าปลาลุงยัง หึ หึ ถูหญ้าปลาลุงแล้ว
เอ๋
จบว่าซั่น หิวจบมาให้เฒ่าเบิ่ง โอ้ยน่าสู้กบก็ได้
โดย
ไข่ไข่
โดย
เออไข่ไข่
บุลงมาเลยบุลงมา
ให้น้ำไก่แต่เช้าพุ่นนะ
อีบอยไปอีโบออก
แล้วก็ไป
คันได้ไข่ไข่เลย โอ้ยน่าสู้เพิ่นสิมาล้างอีก เออเฮ็ดละโงกสู่ตังมานอะไรเนาะสู่วานนี่กระดอกบักใหญ่มื้อนี้กระดอกบักใหญ่อีกเลย โอ้ยเบิ่งเบิ่ง กูต้องค้นมาเบิ่งให้ได้นะ ป้า
เนี่ยนะ
เอาจากดอกสี่ดอกบ่เห็นละโงก
โผยังจิบจอยพี่น้องเอ้ยอันนี้อันนี้แล้วเฮ็ดละโงกสร้างแต่ว่าตัวนั้นน่ะสร้างแห้งอะลี
บอกมันบ่ทันได้ใหญ่
อืม
ก็ห้องฮุบ
ตัวนี้ก็สร้างเนาะดำเนาะ
ดอก ตีนใหญ่ๆหนาๆเฮ้ย
โอ
ดอกมั้นก็หนาลึงตึงอยู่
สิบ่ว่าสร้างได้พี่น้องเบิ่งเด้อผู้น่ะผู้ มันต้นสิปกกระตา
อืมมันบ่ทันได้อันนั้นมันบ่ทันได้หุ้มหูแห้งไปของกู
อืมผัดข้าวแม่บักเทนผัดบ่ได้
โอ้ยมันสิไปแล้วจบนะ
<coughs> เฮ็ดตัวเมื่อวานกับวันละล้างแล้ว
แม่เงิน
ฮะ
เฮ็ดตัวเมื่อวานวันละล้างแล้วอ๋อสี่กระตาเนาะสิไปแล้วจังได
ป้า มันก็บานเหลมันก็เฒ่าเลย
เออกระบ้านเลย
เรือแม่มินนี่เอาได้น่ะ
อืมอืมยังอยู่กระซ้ำหนึ่ง
แม่มอมี่ก็มาอีก
อืม
น้ำน้ำโดย
เฮ็ดพอน่ะบ่ทันได้กินจำเพื่อฉันแม่บ่มีเมียนของเตงล่ะ
<laughs> โอ้ยขี้เดียดดังได้ลูก ไปแกะนะขี้ดังนะ
จ้างก็ยังแก
โอ้ยสั่งเด้ น่ะใส่อีลอยเด้ ใส่อีลอยเอิ้นหาเด้อน่ะใส่ อืม น่ะใส่อีลอยน่ะ
ว่าเอื้อยก็ฮอดบ่ลงมาใกล้เพราะมันดื้อมันแสง
อืม อืมบ่ลงมาส่วนก็บ่มา
ถ้าลงมาผัดให้มันอุ้มต้องจ้อต้องจ้อย
ส่วนก็บ่มาเฮ้อเอาซั่น อืม
มันไปไหนอู้ได้
นี่อุ้มกับกับเอื่อยนะอยากแอบ เกาะกูจะจิกหัวมันอยู่ น่าใส่เฮ็ดโลกเฮ็ดโงกใหญ่นะปลา ปลา ปลาชูปลา ปลา น่าใส่ลูก ฮะน่าใส่ มึงดูมันจนสำหนาอะไรนี่นะนะผู้ความใหญ่นะมันสำหนามึงแล้วนะ อืม เฮ็ดลูกเฮ็ด อืมเฮ็ดเฮ็ดโง่ จบ ตวนก็ซ้ำเลยโทรมาคืนโทรหาเธอมาเอานะแม่มาป่นเฮ็ดละโงกบ่บ่กินซะ ต้องใส่ซีเมนต์ได้กินอยู่
หมอโทรไปอยู่โคงหัวขยองไปหาเห็ดกับ
มันสิไปมื้อนี้โอ้ยจ้าสู้ๆดำดำโอ้ยว้ายว้ายยังยังว้า อยากเด้อลูก
โอ้ยตกกับเมื่อไหร่อยู่กลางเที่ยงนะอีแม่
ลูกมึงเห็นเอง <laughs> เมื่อยอีกเด้อสู้
แม่ได้ป่นเธอนึ่งจะได้แม่
<laughs> มันกูโทรมันโทรว่ากูโทรหามันมันว่าอยู่ว่าสิไปมื้อนี้มันไปแล้วแล้ว เขาสิพาไป
อืม
หัวกระยองแถวแล้วจ้องแถวเขาเก็บมันแบบประจักแหละ
อืมเขาจะไปหัวขยอง
เออ เขาสิบ้านชีวิไลสิลงไปเขาก็สิลงไปหันแหละ
ใครจะพาไปเนาะ
บ่ฮู้กูก็บ่ได้ถามมันว่าเขาสิพาไปบ้านชีวิไลสิพาไป เขาก็สิลงไปหันแหละ
อืม
อืม เมื่อวานนี่อีนายน่ะตัวสุกูแม่บักเท่นผัด บ่ไปตี้ของเห็นในกระตาเราหลายเนาะ แล้วผู้สี่สุกูขามไปผังพูดน้องเขาไปเอามาอยู่แต่ผู้ คนน่ะเก็บอยู่โน่นพูดนะอยู่โน่นนะ
ไปล้างมือ
<coughs> อืมอืมหิวไปไหวแล้วพี่น้องหิวกบไปไหว ตอนสุล่างสุใส่เกลืออยู่นี่นะ
ไป
มันสิบานสิบินเบิดแหละเอาไปหาล่างเพราะ
โอ้ยน้ำก็มาห่อแล้วไปกินข้าว
เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้ อันนะไปล้างมือน่ะ
เมื่อวานเฮ้ยเอวกระจิบกันคอกระจิบ
อืม อืม
ลงไปสามหน้าบดสิบหมัดหมัดสิบเอ็ดบ่รอด
ปลา
เอออันนี้ไปเสร็จนะลูกนะแพ้แค่ยาแพ้
ไปสิบมัดผู้ โผดโผกะยังลายเรือลายเลยนี่
สามสิบ
อันเรือเรือแต่ตัวสุหาดำหาได้
อืม
เออ
ก็คงลบเผื่อไว้ยังวะ
เออ โอ้ยเบิ้งเบิ้ง เฮ้ย เอาเสร็จ
มึงเบิ่งดูมันดำนมลงไปสองกอง ทีเดียวได้
อ๋อ อ๋อ นี่บักเถามึงเอ้ยกินบ่มีบอกเลขบอกเบอร์ น้อม
อันอ้ายนะโทรมาอ้างมาอัน
แล้วใช้หยดนะลูก ใช้หยดนะ ฮะมาหอมแก้มเถาก่อน หอมแก้มเถาก่อน นั่นเด้นั่นเด้อยากแอบนะ มันแหละแล้วมันนำกูแล้วนะ น้ำยังว่าน้ำมาลีลอว่าในพ่อจับไว้เฮ้ยกูสิไปหัวขยองนะก็สะเลนน้ำอีหลี พูไปโคกนะหอบทีบน้ำบ่เสีย มาละมาเขาลุ่มเพิ่นเฮ้ยนะบ้านอันน้องตะผุก แม่เท่นว่าถิ่มฮอดมาอีสัตว์ว่าซั่น <laughs> ว้าย กูมาเฉยแล้วว่ะ ดาดา ไปหาเห็ดไปหาเห็ดนะแม่ เอาพี่น้องเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้พี่น้องเจ๊ดำสิเมื่อบ้านว่าซั่น เมื่อซ้อมบังเฮือนก่อนยันเฮือนเสีย อืม ยันเฮือนเสียว่าซั่น ฝนก็มาอีกแล้วพี่น้องปานนี้สิพากันไปหัวขะยองอีกพี่น้องสิไหวอยู่บ่นี่สู หนทางนะอุ้ยเหี้ยพากูต้นคุ้มว่านเป็นแอกแอก ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์คำติชมพี่น้องเพราะว่าว่านในขี่กับเจ้าเอื้อยพี่น้องว่านนี่